สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมนะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook เพจเชฟทีปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ สำหรับ อี พี นี้มาตามเลขดังตามกระแสนะครับ แม่น้ำหนึ่งปล่อยตัวเลขแล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้า ห้าสี่ ตรงๆนะครับ อาจารย์เอกนะครับ งวดที่แล้วเสียดาย สาม ตัวนะครับ เกือบจะมาตรงๆเหมือนกันนะครับ รวมถึงแนวทางเลขปู่ เจ็ดสอง แล้วก็ปู่สายตัดนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนไว้เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับ เริ่มกันที่ปู่ เจ็ดสอง นะครับ ปู่ เจ็ดสอง ให้แนวทางต่องวดนะครับ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเลขในตารางปู่ให้มาที่หลักสาม หลักสี่ หลักเก้า แล้วก็หลักศูนย์นะครับ นี่แหละครับ ใครที่ตามปู่ เจ็ดสอง นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชุดเลข สามตัวนะครับ งวดนี้ปู่ให้ เก้าศูนย์สาม เม็ดเดียวนะครับ ส่วนชุดสองตัวบนเด่นนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ เด่นสามนะนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางในชุด สามตัวบนนะครับ ส่วนสองตัวล่างนะครับ ให้เด่นสอง เด่นสาม เด่นสี่ นะครับ ตัวเด่นนะครับ เด่นสอง เด่นสาม เด่นสี่ เม็ดเดียวหางเดียว แปดสาม นะครับ แล้วก็ชุดรองชุดกันก็จะเป็น สองหนึ่ง สองห้า แล้วก็สองสาม นะครับ เอาละครับ แนวทางจากปู่ เจ็ดสอง นะครับ มาต่อกันที่ปู่สายตัดสูตรทำเงินนะครับ ปู่สายตัดสูตรทำเงินนะครับ เอาละครับ มาดูเลขสูตร เลขในตาราง แล้วก็เลขที่จับคู่ให้นะครับนะก็เลขในตารางนะครับ ก็จะมีตัวเด่นนะครับ คือ เจ็ด แปด เก้า อันนี้ก็คือเรียงสามตัวนะครับ แล้วก็มี สอง สาม สี่ อันนี้คือชุด ถ้าดูจากการเรียงตัวเลข อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูชัดๆนะครับ ถ้าดูจากการเรียงตัวเลขนะครับ คือ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยเรียงสามตัวนะครับ แล้วก็จะมี สอง สาม สี่ อันนี้ เรียงสามตัวนะครับ แต่ถ้าดูจากการเข้าคู่นะครับ เป็นสองตัวเนี่ยก็จะมี เจ็ด สอง เนี่ยเข้าคู่กันนะครับ แปด สาม เข้าคู่กัน เก้า สี่ เข้าคู่กันนะครับ อันนี้ถ้าดูเป็นการเรียงแบบสองตัวนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าสามตัวก็คือ เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ นะครับ อันนี้คือดูแบบสามตัวนะครับ แล้วก็ถ้าดูสองตัวก็คือ เจ็ด กับ สอง แปด กับ สาม เก้า กับ สี่ นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ ปู่จับออกมาสองตัวก็คือวิ่งหนึ่งกับสองนะครับ ส่วนจับคู่ นะครับ ปู่จับคู่มาที่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ นะครับ งบน้อยนะครับ งบน้อย หาตัดทิ้งให้ที่ เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม แปด สี่ เก้า สี่ อันนี้ตัดทิ้งนะครับ นะก็เหลือ เจ็ด สอง เด่นสุดนะครับ ตัวรองก็จะเป็น แปด สอง เก้า สอง นะครับ มาดูกันที่อาจารย์เอกนะครับ งวดที่แล้วเสียดายเหมือนกันนะครับ เลข สูตรมา สูตรมาตรงมาใช่แล้วนะครับ แต่ว่าจับคู่อาจจะยัง ยังไม่ยังไม่เป๊ะนะครับ ก็คือมี แปดศูนย์สี่ เก้าหกศูนย์ รอง ห้าเก้าหก นะครับ คือจริงๆ แปดศูนย์สี่ กับ เก้าหกศูนย์ นี่ นะครับเนี่ยครับ แปดสี่ เก้าหก อืมเกือบจะมาสามตัวเหมือนกันนะครับ สิบหก มีนาคมแนวทางนะครับตามสูตร นะครับแนวทางตามสูตรนะครับก็ มี สี่ ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า หก เก้า มี ศูนย์ เจ็ด นะครับ อันนี้ คำนวณตามสูตรนะครับ นะ นะครับก็จะได้ สี่ ห้า หก ห้า เก้า หก นะ ห้า หก เก้า มี ศูนย์ เจ็ด นะครับ มี สอง สี่ อ่ะอันนี้นะครับก็ให้เม็ดเดียว ขึ้นกระดาน ห้า หก เก้า หก เก้า นะครับอันนี้ขึ้นกระดานให้เม็ดเดียวนะครับ เอาละครับท่านไหนที่ ตามแนวทางจากอาจารย์เอกนะครับก็นำไปพิจารณาต่อดูนะครับ นะเม็ดเดียวหางเดียว ขึ้นกระดาน ห้า หก เก้า หก เก้า พูดถึงเลขดังตามกระแสนะครับอีกหนึ่งเลขดังที่มีคนตามเยอะนะครับก็คือแม่กายฝันแม่นนะครับ ก็เข้ามาสองงวดติดนะครับเข้ามาสองงวดติด งวดนี้ แม่กายฝันแล้วนะครับ แล้วก็เขียนเลขให้ สามสามหกนะครับ สามสามหก ก็ระวังเป็น สามเก้าด้วยอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็มีสามหก สามเก้านะครับสรุปนะครับ เอาละครับสำหรับรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งนะครับรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งงวดที่แล้ว ห้าสี่เข้าตรงนะครับในเลขชุด สองตัวที่จับไว้ นะครับ เลขวินนี่ก็หนึ่งศูนย์ห้าสี่นะครับ สำหรับสิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับทางแม่น้ำหนึ่งก็ ให้แนวทางมาแล้วนะครับ งวดนี้วิ่งรูด แปดกับสองนะครับฟันเม็ดเดียวแปดนะครับ วิ่งรูดแปดกับสองฟันเม็ดเดียวแปดนะครับจับคู่ที่ แปดสอง แปดหก แปดศูนย์ สองหก สองศูนย์ หกศูนย์นะครับนะเลขสี่ตัววินก็เป็นแปด สอง หก ศูนย์นะครับนะถ้าใครจะจับสามตัวก็ แปดสองหก แปดสองศูนย์ สองหกศูนย์นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับแปดหกศูนย์อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยนะครับให้ดูชัดๆนะครับสำหรับชุดสองตัวแล้วก็เลขสี่ตัวนะครับ สองตัวนี้ก็แปดสอง แปดสอง แปดหก แปดศูนย์ สองหก สองศูนย์ หกศูนย์นะครับจะมาสองตัวตรงๆเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ ก็ นำไปพิจารณาต่อดูนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแม่น้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกสำนักนะครับทุกอาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปู่วัดป่าหรือว่า ชุดนี้พี่ควายนำโชคนะครับงวดที่แล้วเก้าสี่เข้าตรงนะครับเลขสี่คู่บนล่างนะครับเก้าสี่เข้าตรงนะครับงวดนี้ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แปดสี่ แปดห้านะครับสำหรับพี่ควายนำโชคนะครับแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ